วันนี้ผมจะมาบรรยายกฎหมายเกี่ยวกับการตั้งบริษัทในประเทศไทยที่ Real Space Co-working Space จะเป็นบรรยากาศแบบนี้ก็คือว่าเขาจะให้มาเช่ารายวันคนที่มาอยู่ที่นี่นี่ก็จะมีกลุ่มคนที่มาแล้วก็จะมีคอมพิวเตอร์มานั่งทำงานรัฐบาลเขาก็มีนโยบายใหม่นะครับ ออกเป็นวีซ่าเนาะเรียก DTV Visa Destination Thailand Visa นะครับ เพื่อจะให้คนเหล่านี้เข้ามาก็คือมาทำงานของตัวเองนะ แต่ห้ามมาทำงานในประเทศไทยนะเออเอางานที่เมืองนอกมาทำนะครับ What is useful for you today? Because when John told me like we have a small group of audience and we want to talk about business, I think you can do Google and it's come up with the article of all lawyers in Thailand. And you even do Chat GPT already about how to set up business in Thailand. 10 of things that you cannot see on Google. And we can discuss today too.
ก็จริงๆเราจะเอาเงินจากต่างประเทศเข้ามาถูกไหม
We bring money from outside country.
เอาใส่เข้ามา ก็ต้องดูว่าไอ้เงินที่เราเอาเข้ามานั้นน่ะมันเป็นรายได้ที่เกิดขึ้นเมื่อไหร่
Okay, you and you,นะ Really? You know each other? No. Okay, you with him, with him.